ครับวันนี้วันนี้ผมมาเปลี่ยนตัวกรองอากาศเนาะของ Xmax สามร้อย อันนี้เป็นกรอง BMC Air Filter นะครับของอิตาลีเนาะ แล้วก็มีเปลี่ยนไหนๆก็เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนทีเดียวเลยครับ อันนี้ปลอกแฮนด์โดมิโนนะครับ แล้วก็กรองอากาศนี่ถามนิดนึงว่าอย่างกรองอากาศเนี้ยของเดิมมันจะเป็นผ้าหมดเลยไม่มีตะข่ายอย่างนี้เนาะ ไออย่างเงี้ยที่มันเป็นมีผ้ามีอะไรเข้ามามันดีกว่าของเดิมยังไงบ้างนะแบบ
คือตัวนี้มันจะกรองฝุ่นได้เล็กกว่าของเดิม
อืม
ก็คือตัวนี้จะกรองฝุ่นได้เล็กเจ็ดไมครอนขนาดเท่ากับเม็ดเลือดขาว
อือหือ
และที่สำคัญก็คือกันน้ำด้วย
กันน้ำด้วยเหรออ๋อ
ค่ะ ใช่
อันเนี้ยมันจะใส่ตรงด้านข้างของ Xmax เดี๋ยวเราไปถ่ายตอนใส่อีกทีเนาะก็มันจะดูดอากาศเข้าไปแล้วก็ปกติเห็นมีน้ำยาด้วยใช่ไหมครับ
มีตัวนี้จะเป็นน้ำยาล้างเคลือบสำหรับการ service ค่ะ ก็คือ ที่กรอง บี เอ็ม ซี มัน คุ้มกว่าการใช้งานกรองเดิมเหมือนของเดิมเนี่ยก็คือมันสามารถล้างแล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ได้เพราะงั้นเขาก็เลยเคลมว่ารับประกันทั้งหมดหนึ่งล้านกิโลเมตร
อ่า หนึ่งล้านกิโล
คือใช้จนรถพังเนี่ยกรองก็ยังใช้งานได้อยู่
<laughs> กองยังอยู่ครับรถพังไปละ
ค่ะ
นี่นะอันนี้เป็นที่ล้างที่ล้างนี่ราคาอยู่ที่พัน
ชุดล้างจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาท
พันสามเนาะเมื่อกี้กองสามพันสามเนาะซื้อทีเดียวแล้วก็ใช้ล้างได้ตลอดหลายๆรอบเลย
ค่ะ ได้เลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกในการล้างเองก็สามารถกลับไป
รู้สึก
service ที่ร้านที่ติดตั้งกรองได้
อืม แล้วก็ปลอกแฮนนี่ห้าร้อยเท่าไหร่นะสาม
ห้าร้อยสามสิบห้า บาทค่ะ
ห้าร้อยสามสิบห้านะครับ แล้วก็กรองแต่งก็ช่วยให้รถมันแรงขึ้นด้วยถูกไหม
เพิ่มแรงม้าแรงบิดค่ะ เพราะว่าอากาศมันจะเข้ามากขึ้น
ซึ่งซึ่งเหมือนกับว่า มันก็มีการออกแบบให้แบบ อากาศเข้าพอเหมาะด้วยถูกปะ
อากาศเข้าพอดีกับรถแต่ละรุ่นก็คือของ บีเอ็ม
อืม
ซี เนี่ยเขาจะวิจัยมาแล้วว่ารถรุ่นนี้อากาศเข้าเท่านี้ก็คือเพียงพอแล้วกับการใช้งานของรถแต่ละรุ่นนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ล้างนี่เมื่อไหร่เราจะล้างนะ
ก็ อยู่ที่การใช้งานด้วยช่วงที่หลังจาก ช่วงออกทริปหลังจากหมดหน้าฝนหรือว่าใช้งานรถหนักๆจนแบบรู้สึกว่าฝุ่นมันเกาะ
เกาะ
เต็มแล้วก็ล้างใช่ค่ะ
รถมันตื้อๆแล้ว แล้วก็ล้างเสร็จก็มาเคลือบตัวนี้เคลือบเนาะเหมือนเหมือนตัวนี้เป็นสเปรย์เอาไว้ฉีดตรงตรงนี้ถูกไหมครับ
เป็นสเปรย์เคลือบ ที่คุณสมบัติของสเปรย์ตัวนี้ที่สำคัญก็คือมันเป็นน้ำมันเพราะงั้นมันจะช่วยดักจับฝุ่น
อืม
ละอองแบบเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือช่วยกันน้ำได้ก็เพราะตัวน้ำมันตัวนี้
อืมกันน้ำตรงนี้ด้วยถูกปะ
ค่ะ
แล้วก็กันฝุ่นด้วยโอเคเข้าใจละ
ใช่ คุณสมบัติเหมือนกันกับกรองที่ใช้กับรถพวกซูเปอร์คาร์
เอาเหรอ
วัสดุเหมือนกันเลย
อื ม
ค่ะ
นึกถึง Ferrari เลย
Ferrari Lambogini
Lambogini อ๋อเป็น ตัวเดียวกันเลยหมายถึงว่าเหมือนกันเลย
เหมือนกันก็คือคุณสมบัติเหมือนกันวัสดุเดียวกัน
โอ้คุณสมบัติเหมือนกันเลย โอ้สุดยอดมาก
ซึ่งเป็นโรงงานเดียวกันที่ผลิต
จริงดิโอ้โห
ใช่ค่ะ
เพิ่งรู้นะเนี่ย
เหมือนกับกองเก่า
<laughs> เรียบร้อยตอนนี้ ก็เป็นกองเดิมกับกองแต่งนะครับ โอ้โหจะเห็นว่ามันไซส์มันก็ต่างกันแล้วเนาะ อันนี้อันนี้พอดีผมเพิ่งเปลี่ยนมาเนาะแต่ว่า
ใช่ครับ
ตอนแรกมันมันอันของเดิมมันเก่ามากก็เลยเปลี่ยนมาชั่วคราวก่อนแล้วเดี๋ยวมาใส่กองแต่งตัวนี้ นี่กองเดิมครับเป็นผ้าธรรมดาเลย แล้วก็ช่องมันจะเล็กเนาะส่วนกรองแต่งตัวนี้รู้สึกจะใหญ่กว่าเดิมเยอะมากเลยครับ อากาศน่าจะเข้าได้เยอะกว่าเดิม นี่ก็หน้าตากรองเดิมประมาณนี้อ๋ออันนี้ใส่ไปทั้งแผ่นอย่างนี้เลย
น้องผ่านแล้ว
ดูเหมือนสั่งไปเปลี่ยนเองก็ได้ถูกปะแกะออกมาแล้วก็ใส่
ได้ครับ
น่าจะอากาศไหลเข้าได้เยอะขึ้นนะครับตัวนี้ ตอนนี้ช่วงด้านหลังก็น่าจะแต่งไปพอสมควรแล้วครับ ทั้งชามทั้งคลัตช์แล้วก็ทั้งกรองแต่ง BMC Air Filter นะครับ เปลี่ยนช่างถามช่างนิดนึงเปลี่ยนกรองแต่งนี่มันจะรู้สึกเห็นความต่างไหม
เห็นครับ
เห็นใช่ไหมเวลาขับ
ถ้าเราใช้ทุกวันเห็นครับ
เห็นอ๋อ
ถ้าเราคนขี่บางคน ก็ บางคนอาจจะบอกว่าไม่เห็นมีอะไรแตกต่างเลย
อืม
มันต้อง ต้องขี่ทุกวันครับ
อืม ต้องขี่ทุกวันเนาะมันจะได้เห็น
รถเราใช้ทุกวันขี่ทุกวันมันจับอาการได้ครับ
มันช่วยในเรื่องของไอ้ top speed ขึ้นมาด้วยไหมถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ย
อืมมันก็จะมาเร็วหน่อยครับ
มันจะมาเร็วหน่อยเนาะอ๋อเพราะว่าอากาศไหลเข้าเยอะ
ใช่ครับ
ปีหนึ่งล้างสักทีหนึ่งได้ไหม
ได้ครับขยันขยันก็สี่เดือนสามเดือน
ได้เนาะ สี่เดือนสามสี่เดือนอ๋อ
ใช่ครับถ้าถอดง่ายก็ล้างบ่อยๆก็ดีครับ
อ๋อโอเคครับ ก็จริงๆปกติซื้อไปแล้วก็มาให้ร้านล้างได้ก็ได้ถูกปะ
ล้างได้ครับ
ครับโอเคเดี๋ยวเรารอช่างใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป test รถกันดีกว่า
ครับแล้วก็หลังจากที่เราเปลี่ยนตัวกรอง BMC Air Filter นะครับ ความรู้สึกผมมันเหมือนแบบรถมันโล่งๆขึ้นหมายถึงแรงบิดมันแบบอัตราเร่งมันดีขึ้นอะไรเงี้ย เราลอง test กันนะครับ เริ่มจากจอดนิ่งนะครับ อ่ะหนึ่งสองสาม โอ้ ตอนนี้ก็ใส่ชาม ซี ที คัต ซี ที นะครับ มีแรงมากขึ้นหน่อย นิดนึง อือหือโอ้ใช้ได้ใช้ได้ รู้สึกว่าเวลาเราบิดอะครับมันมันมันขี่สนุกขึ้น รถมันจะแบบว่าพุ่งๆขึ้นนะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบเฮ้ยพุ่งขึ้นโคตรเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ความรู้สึกเนี่ยมันขับสนุกขึ้นอะไรประมาณเนี้ย คืออากาศมันถ่ายเทเข้าไปในห้องเครื่องได้เยอะขึ้นนะครับ เพราะว่ากรองเดิมเนี่ยมันจะค่อนข้างแบบรูนิดเดียวเนาะ พอเปลี่ยนเป็นกรองตัวใหม่ตัวเนี้ย มันรู้สึกว่าอากาศมันเข้าได้เยอะขึ้น แล้วเวลาบิดมันจะสนุกขึ้นครับเฮ้ยรู้สึกฝนจะมาละไปอ่ะเนี่ยครับ อากาศเข้าได้เยอะขึ้นก็การเผาไหม้เยอะขึ้นก็ขี่สนุกขึ้นนะครับ เรา test เป็นประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าโอเคเลยครับ เปลี่ยนครบชุดแล้วครับในเซตด้านหลังเนาะชาม ซี ที คัต ซี ที แล้วก็กรองแต่ง BMC Air Filter นะครับ ถอดซักได้ล้างได้นะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนกรองเดิมที่เป็นแบบผ้าตลอดเนาะตอนนี้จะเป็นเหมือนสแตนเลสผสมผ้านะครับ ซักได้ด้วย